สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ จะเป็นการเรียนคาบสุดท้ายของเทอมนี้แล้วนะคะวันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์นะคะแล้วก็เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะเรื่องแรกก่อนนั่นก็คือการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์นะคะเดี๋ยวครู ทบทวนนะคะทบทวนเรื่องการเรียกตำแหน่งของ จำนวนแต่ละตำแหน่งก่อนนะคะอันนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะที่ครูจะยกตัวอย่างนั่นก็คือ10บวก4เท่ากับ14นั่นเองนะคะถ้าสังเกตดีๆนะคะจะมีอยู่ทั้งหมด3ตัวเลขด้วยกันนะคะหรือว่า3จำนวนนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นการบวกนะคะเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกนั่นเองนะคะเวลาเรียกนะคะเราจะเรียกนะคะตัวด้านหน้านะคะตัวด้านหน้าเครื่องหมายบวกเลขที่อยู่ด้านหน้าเครื่องหมายบวกนะคะอันนี้ครูเคยสอนแล้วเนาะเราจะเรียกว่าตัวตั้งนะคะ ตัวตั้งนะตัว ตั้ง ต่อไปนะคะต่อไป ตัวเลขที่อยู่ด้านหลังอันนี้ด้านหลังเครื่องหมายบวกนะคะเราจะเรียกว่าตัวบวกนั่นเองนะคะ ครูเขียนไว้นะคะตัว บวกนะคะและเรียกนะคะตัวเลขหรือว่าจำนวนนะคะที่ได้จากการบวกตรงนี้นะคะผลลัพธ์นะคะเราเรียกว่าผลลัพธ์นั่นเองนะคะ ผลลัพธ์ เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเวลาครูสอนนะคะนักเรียนต้องรู้นะนักเรียนต้องรู้นะคะว่าถ้าครูพูดถึงตัวตั้งนั่นแสดงว่าครูหมายถึงตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าเครื่องหมายบวกตัวตั้งนะคะและถ้าครูพูดว่าตัวบวกนะคะก็คือ จำนวนที่อยู่หลังเครื่องหมายบวกนั่นเองนะคะและถ้าครูพูดว่าผลลัพธ์นะคะนั่นก็คือ จำนวนที่ได้จากการบวกนั่นเองนะคะอยู่หลังเครื่องหมายเท่ากับนั่นเองนะคะสามชื่อนี้นะคะสามชื่อนี้นักเรียนต้องรู้จักแล้วนะคะต่อไปนะคะเรามาดูการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์กันเลยนะคะซึ่งการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์นะคะจะสามารถหาได้หลายวิธีเลยนะคะแต่นะคะตอนนี้เนี่ยนักเรียนยังเรียนในเรื่องของการบวกจำนวนที่ไม่เกิน20อยู่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่จะ นำมาใช้นะคะ เดี๋ยวหน้านี้นะ วิธีการที่จะนำมาใช้นั่นก็คือการนับต่อนั่นเองนะคะทีนี้นับต่อยังไงนะคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้2ข้อนั่นก็คือข้อที่1กับข้อที่3นั่นเองนะคะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะคะ ข้อที่1นะคะ เริ่มข้อที่1เลยนะคะ จากโจทย์นะคะก็คือ15 บวกกับ เขาให้ช่องว่างมาให้เรานะคะ นั่นแสดงว่าเขาให้เราหาจำนวนที่อยู่ตรงนี้นะคะ เท่ากับ19นั่นเองนะคะ ก็คือนะคะเขาให้หาว่า15เนี่ยบวกกับอะไร บวกกับจำนวนใดถึงจะได้19นั่นเองนะคะเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าเราจะใช้วิธีการนับต่อนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือนะคะ ถ้าเขาให้หาตัวตรงนี้เขาเรียกว่าตัวบวกนั่นเองนะคะให้นักเรียนนะคะนำ15หรือว่าตัวตั้งเนี่ยไว้ในใจ เอา15ไว้ในใจนะคะ เอา15ไว้ในใจแล้วเอานิ้วขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นนะคะให้นักเรียนนับต่อไปจนถึง19นับต่อยังไงดูนะคะ15ไว้ในใจแล้วนับต่อไปนะคะ15แล้วเท่าไหร่คะ16 17 18 19นั่นเองนะคะทีนี้พอเรานับถึง19เสร็จหยุดเลยนะคะ และเรามาดูซิว่านิ้วที่เราเอาออกมาเนี่ยมีกี่นิ้ว1 2 3 4เพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้นะคะก็คือ4นั่นเองนะคะ15บวก4เท่ากับ19นั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูข้อ3เดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้อีก1ข้อนะคะ ข้อ3นะคะเหมือนเดิมตรงนี้ตัวตั้งนะคะเขาจะให้ช่องสี่เหลี่ยมมานะคะ ก็คือให้เราหาคำตอบตรงนี้นะคะ และบวกกับตัวบวกหรือว่า5นั่นเองเท่ากับ14เหมือนเดิมเลยก็คือเราต้องหาจำนวนนะคะว่า จำนวนใดนะคะ บวกกับ5แล้วได้14เหมือนเดิมเอาเลขที่เขากำหนดมาให้ไม่ว่าจะเป็นตัวตั้งหรือว่าตัวบวกนะคะ ให้เราเอาไว้ในใจเลยเหมือนกับข้อนี้เลยนะคะ การบวกนะ อันนี้เป็นการบวกนะ ยังไม่เกี่ยวกับการลบนะคะ เอา5ไว้ในใจนะคะ ต่อไปเอานิ้วขึ้นมาเลยนะคะ5ไว้ในใจแล้วนับต่อเหมือนเดิมนะคะ ใช้วิธีการนับต่อนะ5แล้ว5แล้วเท่าไหร่คะ6 7 8นับไปจนถึง14นะคะ 9 10 10 แล้ว 11 12 13 14หลังจากนั้นทำยังไงแล้วคะดูนิ้วซิว่านิ้วมีกี่นิ้วนะคะที่เรานับตรงนี้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เพราะฉะนั้นเราก็ใส่คำตอบลงไปเลยนะคะอันนี้เป็นการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์นะคะ ทีนี้นะคะอันนี้นะคะจะยากนิดนึงนะคะ แต่เขานะคะจะให้เป็นรูปภาพมาแทนตัวเลขนั่นเองนะคะจากตรงนี้นะคะดู แถวที่1ก่อนนะคะดูแถวที่1ก่อนนะ เขาให้รูปหัวใจบวก13เท่ากับ19เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องหาดูซิว่าหัวใจเนี่ยมันจะต้องเท่ากับเท่าไหร่นะคะที่บวกกับ13แล้วจะได้เท่ากับ19วิธีการเหมือนกับด้านบนเลยนะคะก็คือเอา13ไว้ในใจ นะคะแล้วก็นับต่อไปจนถึง19 13แล้ว 13แล้ว14 15 16 17 18 19พอได้แล้วนักเรียนก็เขียนลงไปเลยครูไม่บอกนะอันนี้นะเขียนลงไปเลยนะคะเขียนจำนวนตรงนี้ไปเลยนะคะและหลังจากนั้นมาดูต่อไปนะคะอันนี้เขาให้เป็นดอกไม้บวกกับหัวใจเท่ากับ11เขาไม่ให้เลขมาเลยนะคะแต่อย่าลืมว่าเรารู้แล้วหัวใจว่าได้เท่าไหร่ใช่ไหมคะเมื่อเรารู้ คำตอบตรงนี้นะคะเราก็สามารถเอาเลขตรงนี้เนี่ยมาแทนหัวใจตรงนี้ได้เลยสมมติตรงนี้เป็น1หัวใจนี้ก็เป็น1และเมื่อเราได้ตัวเลขที่หัวใจแล้วนะคะเราก็สามารถหาคำตอบตรงนี้ได้เลยนะคะเราก็จะได้รู้ว่าดอกไม้เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะมาดูนะคะมาดู โจทย์ปัญหากันบ้างนะคะมาดูโจทย์ปัญหานะ ทีนี้นะคะโจทย์ปัญหาเนี่ยก็คือจะเป็น เกี่ยวกับในชีวิตประจำวันนะคะเป็นการนำ ประโยคสัญลักษณ์เนี่ยมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะเป็นสถานการณ์ที่อาจจะเจอกับตัวเราใน ชีวิตประจำวันนะคะข้อหนึ่งนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีการนะคะอันนี้เราเคยผ่านกันมาบ้างแล้วนะคะแต่นะคะวันนี้นะคะที่นักเรียนต้องรู้จักอีก2อย่างนะคะนั่นก็คือ สิ่งที่โจทย์กำหนดกับสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าข้อ1เนี่ยโจทย์ว่ายังไงนะคะข้อ1 แป้งมีมะม่วง10ผล น้องแป้งเนี่ยเขามีมะม่วงอยู่10ผลเนาะแม่ให้อีก6ผลคุณแม่เอามาให้นะคะแป้งมีมะม่วงทั้งหมดกี่ผล ทั้งหมดนักเรียนนะคะครูให้ข้อสังเกตที่1นะคะถ้ามีคำว่าทั้งหมดเนี่ย ส่วนมากแล้วนะคะ โจทย์ปัญหาข้อนั้นก็คือจะเป็นการบวกนั่นเองนะคะอันนี้เป็นส่วนมากนะ หรือนักเรียนสังเกตง่ายๆเลยนะคะก็คือจากโจทย์เขาบอกอยู่แล้วว่ามีมะม่วง10แม่ให้มาอีกแสดงว่าเอามารวมกันนั่นเองใช่หรือไม่นะคะต่อไปมาดูสิคะว่าการพิจารณานะคะพิจารณาว่า ส่วนไหนคือสิ่งที่โจทย์กำหนดสิ่งไหนคือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะเราย้อนกลับมาดูนะคะที่โจทย์เลยนะคะสิ่งที่โจทย์กำหนดนั่นก็คือสิ่งที่โจทย์ให้เรามา โจทย์บอกอะไรเรามาบ้างเดี๋ยวเรามาดูนะคะเดี๋ยวครูจะแบ่งเป็น3ส่วนนะการทำโจทย์ปัญหาครูจะแบ่งเป็น3ส่วนนะคะ ดูเลยโจทย์บอกอะไรเราบ้างล่ะเดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่แรกเลยแป้งมีมะม่วง10ผลอันนี้โจทย์บอกเรามาไหมคะ โจทย์บอกเรามานะคะเราขีดเส้นใต้เลยนะคะ เขียนเลข1เอาไว้นะคะนี่คือส่วนที่1ที่โจทย์บอกเรามานะคะต่อไป แม่ให้อีก6ผลโจทย์บอกเรามาเหมือนกันใช่ไหมโจทย์กำหนดมาเหมือนกันใช่ไหมคะตรงนี้ ขีดเส้นใต้เหมือนกันนะคะเขียนไปว่าส่วนที่2นะคะซึ่งส่วนที่1กับส่วนที่2นะคะจะเป็นส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้นั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็นำนะคะที่เราขีดเส้นใต้เมื่อกี้นะคะมาเขียนเลยนะคะแต่ครูจะเขียนหมายเลข1กับ2ไว้ด้วยนะคะ1สิ่งที่โจทย์กำหนดมา1ก็คือแป้งมีมะม่วง10ผลนะคะเขียนลงไปเลย1แป้ง และเอา2มานะคะ2อันนี้ก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดนะคะหรือง่ายๆเลยก็คือโจทย์ให้อะไรเรามาบ้างล่ะเราเขียนไปนะคะต่อไปนะคะสิ่งที่โจทย์ถามเขาบอกว่าโจทย์ถามก็คือโจทย์อยากรู้อะไรโจทย์ต้องการอะไรนะคะก็คือส่วนมากจะอยู่ที่ประโยคสุดท้ายนะคะส่วนมากนะคะ แป้งมีมะม่วงทั้งหมดกี่ผล แป้งมีมะม่วงทั้งหมดกี่ผลก็คือเขาถามเรานั่นเอง มันเป็นประโยคคำถามนะคะก็คือเป็นสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองครูเขียนหมายเลข3นะคะ เอา3มานะคะ แล้วเราก็เขียนตรงนี้ลงไปเลยนะคะ ทีนี้นะคะสิ่งที่โจทย์กำหนดกับสิ่งที่โจทย์ถามเสร็จแล้วนะต่อไปนะคะก็คือการวางแผนแก้โจทย์ปัญหานะคะเรามาวางแผนนะคะทีนี้นะคะจากโจทย์เขาบอกว่าแป้งมีมะม่วง10ผลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ สี่เหลี่ยมนะคะ ช่องสี่เหลี่ยมเป็นมะม่วง10ผลนะ ตรงนี้มะม่วง10ผลนะคะ เขียนเอาไว้ว่ามะม่วง10ผล ต่อไปนะคะจากโจทย์เหมือนเดิมต่อไปอีกนะคะก็คือแม่ให้อีก6ผล เราคาดคะเนเอานะคะ6เนี่ยมันต้องสั้นกว่า10ใช่ไหมคะ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวครูขีดกับไม้บรรทัดนะ ตรงนี้นะคะจากเส้นนี้จนถึงเส้นนี้นะคะก็คือแทน แม่ให้อีก6ผลนะคะ เขียน6ผลนะ ทีนี้นะคะ โดยนะคะเราต้องการทราบจำนวนมะม่วงทั้งหมดว่าเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะคะต่อไปมาดูนะคะการแก้ปัญหานะคะ นะคะ เหมือนเดิมนะคะประโยคสัญลักษณ์เมื่อกี้เรารู้แล้วนะคะตรงนี้นะคะ เมื่อกี้นะคะ แป้งมีมะม่วง10ผล แม่ให้อีก6ผลแป้งมีมะม่วงทั้งหมดกี่ผลนะคะอันนี้นะคะถ้าเราดูดีๆนะคะเมื่อกี้ครูบอกเลยว่ามันเป็นการเอามารวมกันนะคะเพราะฉะนั้นการเอามารวมกันหรือว่าเขาถามคำว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นการบวกนั่นเองนะคะก็คือเอามะม่วง10ผลนะคะ10บวกกับที่แม่ให้มาก็คือ6นะคะเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ต่อไปวิธีทำนะคะวิธีทำนักเรียนสังเกตดูนะคะตรงนี้นะ มีอยู่3บรรทัดบรรทัดที่1ครูเขียนเล็กๆบรรทัดที่2บรรทัดที่3เรานะคะ เราสามารถไปดูมาจากตรงนี้ได้เลยนะคะก็คือที่หมายเลข1นะคะประโยคที่อยู่ในหมายเลข1เราจะเขียนบรรทัดที่1ประโยคหมายเลข2เราจะเขียนบรรทัดที่2และประโยคหมายเลข3เราจะเขียนบรรทัดที่3นะคะเดี๋ยวมาดูว่าเขียนยังไง ครูบอกว่าบรรทัดที่1ก็คือเขียนประโยคหมายเลข1นะคะเราก็เอามาเขียนเลยนะคะแป้งมีมะม่วง10ผลนะคะไม่ต้องเขียนเลข1นะคะ แป้ง มี มะม่วง ต่อไปนะคะนักเรียนใช้นิ้วของนักเรียนนะคะ3นิ้วนะ3นิ้วนะคะมาวางหลังจากงองูตรงนี้นะคะ และเขียนเลข10นะคะที่นิ้วชี้นะ10ต่อไปเอามาอีก2วาง เขียนคำว่าผลนะคะ ต่อไปบรรทัดที่2นะคะนี่ก็คือวิธีการเว้นนะแต่ตรงนี้นะคะถ้าสมมติว่าโจทย์มันยาวนะคะนักเรียนอาจจะใช้แค่2หรือว่า1นิ้วก็ได้นะคะตามความเหมาะสมเนาะต่อไปนะคะบรรทัดที่2เราก็เอาประโยคที่2มานะคะนั่นก็คือแม่ให้อีก6ผลนั่นเองนะคะเราก็เขียนไม่ต้องเขียนหมายเลข2นะตรงนี้ลบนะคะที่เขียนเมื่อกี้ แม่ ให้ อีก ต่อไป6เราเรียนมาแล้วการวางในแนวตั้งนะคะก็คือเราต้องวางอะไรคะ6อยู่ตัวคนเดียวนะคะเพราะฉะนั้น6เนี่ยก็จะอยู่ในหลักหน่วยนะคะซึ่ง10เนี่ยหลักหน่วยของ10ก็คือ0นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องวาง6ให้ตรงกับ0เนาะ และใส่เครื่องหมายบวกนะคะตรงกลางด้วยเนาะและคำว่าผลก็วางให้ตรงกันนะคะ หลังจากนั้นขีดเส้นใต้1เส้นนะคะที่ตัวบวกเนาะ ต่อไปนะคะบรรทัดที่3เราก็เอาประโยคที่3มานะคะแต่การเอามาตรงนี้นะคะเราจะไม่เขียนคำว่ากี่เนาะเราจะไม่เขียนเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะต้องเอาอะไรมาแทนตรงนี้นะ เอาเขียนนะคะ แป้ง มี มะม่วง ทั้งหมด เมื่อกี้ครูบอกว่าคำว่ากี่ไม่ต้องเราจะใช้เป็นผลลัพธ์แทนนะคะเรามาบวกกันเลยนะคะที่ครูบอกก็คือต้องบวกจากหลักหน่วยเนาะ0บวก6เท่ากับ6นะคะต่อไป1เป็นยังไงต้องวางให้ตรงกันนะต่อไป1ดึงลงมาเลยนะคะไม่มีตัวบวกด้วยนะคะ ทีนี้ก็เขียนคำว่าผลหน่วยนะคะตรงนี้เขาเรียกว่าหน่วยเนาะเราต้องเขียนหน่วยทุกครั้งนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ได้คำตอบก็คือ16ผลนั่นเองนะคะขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ ต่อไปนะคะบรรทัดต่อไปก็คือตอบนะคะตอบเนี่ยเราจะเป็นการนำประโยคจากประโยคตรงนี้บรรทัดสุดท้ายนะคะหรือว่าคำตอบที่ได้เนี่ยมาเติมที่ตอบแต่จะเปลี่ยนจากเลขฮินดูอาราบิกนะคะเป็นตัวเลขไทยนั่นเองนะคะส่วนอย่างอื่นเหมือนเดิมนะคะดูนะ เราก็เอามาเลยแป้ง มี มะม่วง ทั้งหมด16ผล เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะตรงนี้นะคะไม่ต้องทำนะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างการทำโจทย์ปัญหาการบวก ที่มีผลบวกไม่เกิน20นะคะ ทีนี้นะคะให้นักเรียนนะทำหน้าที่95นะคะโดยทำวิธีการนะคะวิธีการเหมือนกับที่ครูสอนเนาะ ทีนี้นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จนะคะครูให้นักเรียนนะคะทบทวนบทเรียนเนาะเพราะว่าเดี๋ยว สัปดาห์หน้าเราจะสอบแล้วนะคะเดี๋ยวครูจะบอกแนวข้อสอบเนาะว่าสอบอะไรบ้างนะคะทบทวนด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ